ตอนนี้ก็จะเข้าสู่ที่ว่าการนะครับ เขตอำเภอจังหารนะครับ ก็จะมีชุมชนนะครับ มีรถค่อนข้างนะครับ ค่อนข้างเยอะพอประมาณนึงนะครับ คนขับก็ไม่ออกนอกเส้นตัวเองนะครับ ให้อยู่กึ่งกลางเอาไว้ ไม่ชิดไปที่เส้นปะสีขาวเกินไปนะครับ แล้วก็ระวังด้วย ถ้ามีการเบรกเราควรจะเบรกด้วย ตรงนี้มุมด้านหน้าไม่เห็นอะไรนะครับ เพราะว่าผมใช้กล้องถ่ายด้านในอย่างเดียว ออกไปถ่ายข้างนอกไม่ได้ เพราะว่าพื้นที่ไม่อำนวยให้ถ่ายนะครับ ก็จะถ่ายเพราะประกอบกับคำพูดนะครับ ถ้ามองจากมุมกล้องที่เห็นก็จะมีรถเยอะนะครับ เรื่อยๆตามไหลทางบ้างนะครับ แล้วก็วิ่งไปด้วยกันบ้าง มันเป็นเส้นคู่ขนานกันไปนะครับ ชะลอความเร็วลงนิดนึง การชะลอเบื้องต้นคือไม่ต้องเบรกก็ได้ แค่ยก อ่า อันนี้ดีมากครับ ดีมาก ดีมาก โอเค จำ ดีมากเลย อันนี้คือการชะลอที่มีรถด้านหน้าจะออกมาด้านซ้าย หรือออกมาคู่ครับ ออกมาเลนของเขาเองนะครับ เลนเดียวกันนี่แหละ ต้องคนเรียนก็จะต้องสังเกต ว่าเขาออกมาชัวร์ไหม หรือเขาแค่ขยับ อันนี้เราก็จะออกนอกแล้วนะครับ ออกนอกอำเภอแล้วก็จะรถก็จะน้อยลง การขับก็จะง่ายชิลขึ้น ยังมีการเก่งอยู่ไหม เรื่อยๆนะครับ นี่ขนาดนี้เนี่ยก็ยังเก่งนะครับ
เราไปเลยใช่ไหม
อ่า ตรงไปเลย
ว่ามัน
ชะลอหน่อย ดีมากดีมาก ให้เขามาเลย อันนี้มือใหม่เหมือนกันนะนี่คันนี้ระวัง ให้เขามาก่อนเลย
เข้าไปก่อนใช่ไหม
ใช่ ให้เขามาก่อน ให้เขาเข้ามาก่อน อันนี้คือเหตุการณ์คือมีรถข้างหน้าตัดเข้ามานะครับ คน คนดูอาจจะไม่เห็นเพราะว่ามุมกล้องมันขยับไม่ได้นะครับ ก็ตามนั้นนะครับ คนเรียนเขาจะเห็นว่าอะไรปลอดภัยอะไรไม่ปลอดภัยนะครับ นอกสถานที่มันการสอนมันก็จะดีตรงที่ว่ามันมันเข้าถึงนะครับ ว่าเหตุการณ์อะไรยังไง แต่ก่อนที่จะออกมานอกได้ต้องฝึกก่อนนะครับ แนะนำว่าใช้วิจารณญาณในการดูด้วยนะครับ เห็นเขาขับได้อย่างนี้ไม่ใช่ว่ามันจะง่ายนะครับ ก็ต้องมาปรับปรับจิตปรับใจปรับสมาธิอะไรทุกอย่างเลยครับผม บางคนก็กลัวมาก บางคนก็ อะไรอย่างนี้นะครับ ปรับตัวให้เข้ากับ การเจอกันครั้งแรก การปรับตัวกับรถนะครับ มือใหม่หลายแบบ บางคนบอกว่าเรียนขับคันนี้แล้วไปขับอีกคันหนึ่งจะเป็นไหมนะครับ มันอยู่ที่ตัวเราด้วยนะครับ เราต้องปรับตัวนะครับไปเจออะไรอย่างเช่นไปเจอคันใหม่เราก็ต้องไปเรียนรู้อุปกรณ์ใหม่นะครับจะซื้อรถยี่ห้อไหนก็เซลล์จะเป็นคนแนะนำเราก่อนว่าเอออันนี้ทำอันนี้อันนี้อย่างนี้นะครับ ส่วนนี้พื้นฐานเราขับรถได้อยู่แล้วพอเราไปนั่งเรารู้ว่าสตาร์ทตรงไหนเข้าเกียร์ยังไง ผมรับประกันครับว่าขับเป็นแน่นอนนะครับอย่างน้อยก็คือว่าพื้นฐานเราดีเราก็ไปทำอย่างอื่นได้ถึงแม้ว่ารถคันนั้นมันจะเป็นคันใหญ่ก็ตามนะครับอาจจะเป็นรถกระบะ นะครับแต่ว่าถ้าคุณขับได้จริงนะครับก็คือมันก็จะขับได้ ความมั่นใจก็จะมากับประสบการณ์ที่เราได้ขับทุกๆวันวันละนิดวันละหน่อยนะครับผม แป๊บเดียวก็จะเข้าเมืองแล้วนะครับอีกหกกิโล เดี๋ยวเรามาดู step นะครับ step การเลี้ยว บนถนนที่เราจะมีการเปลี่ยนเลนแล้วก็ลักษณะเหมือนการยูเทิร์นนะครับ เดี๋ยวเราจะฝึกกันให้เราเข้าไปที่ เลนฝั่งขวานะครับดูรถด้วยดูก่อน อันนี้รถเริ่มเป็นถนนสี่เลนนะครับ
ไปยูเทิร์นใช่ไหมคะ
ใช่ เอาตรงโฮมมาร์ทเหมือนเดิม อันนี้ให้ดูขวาไว้คนเรียนก็ดูขวาไว้ชะลอความเร็วตัวเองลง ให้เปิดไฟไว้เลยตอนนี้เปิดไฟได้แล้ว อ่าเสร็จแล้วถ้าว่าปลอดภัยก็ค่อยเปลี่ยนไป หน้าโฮมมาร์ทนั่นแหละเหมือนเดิมบริเวณเดิม ต่อให้มีรถข้างหลังก็อย่าไปกลัวนะครับให้เราชิดไปที่เส้นเหลืองไว้เขตปลอดภัยเข้าไปหาเส้นเหลืองไว้ ลักษณะเดียวกันกับการที่เราจะเลี้ยวเข้าซอยนะครับอยู่ที่ชิดไว้เลยแล้วก็ชะลอความเร็วไม่ต้องไปถึงก็ได้นะแล้วแต่เอาบริเวณไหนก็ได้
ถ้าถ้าถ้ารถถ้า
ใช่แล้วแต่เรา
รถมันว่างไอ้เทิร์นเลย
ใช่เอาคอแค่ว่าง ให้เราชะลอในดีมากดีมาก มั่นใจก็คือไปได้เลยดูวิธีการหมุนพวงมาลัยกับเรื่องของการดูจิตใจนะครับมือใหม่ แล้วก็ การคืนรถให้อยู่ในเลนตัวเองนี่คือหลักสำคัญนะครับ โอเคครับค่อนข้างดีนะครับ ไม่รวนนะครับบางคนหมุนพวงมาลัยติ้ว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 นะครับทั้งซ้ายและก็ขวามันเป็นเหตุให้ว่านั่นหมายถึงว่าพวงมาลัยเราไม่ค่อยได้ฝึกนะครับหรือไม่รู้จังหวะรถเพราะฉะนั้นให้ฝึกพวงมาลัยมาให้ดีนะครับก่อนจะมาฝึกบนถนนอย่างนี้นะครับก็แนะนำให้หาพื้นที่ก่อน ผ่านไปแล้วหนึ่งช็อตนะครับเดี๋ยวเราจะดูอีกหนึ่งช็อตในขากลับมานะครับ ตรงต้นไม้ใหญ่นะตรงต้นไม้ใหญ่ฝั่งขวาตอนนี้ให้ดูฝั่งขวาไว้
ต้นใหญ่ๆ
ใช่เปลี่ยนเลนได้ไหมดูขวานะ
ยังไม่ได้
อ่ายังไม่ได้ก็อยู่ มันไม่ได้เพราะว่า
มีรถไง
คันไหนคันใหญ่เหรอ
รถ เออคันใหญ่
คันใหญ่เขาอยู่เลนเดียวกับเรา
เออเออ
เปิดเปิดไฟเปลี่ยนเลย เออตัดสินใจให้ดี โอเคคือถ้าถ้าเปิดไฟแล้วนะมันจะข้ามได้ แต่ถ้าเราไม่เปิดเขาไม่รู้ว่าเราจะทำอะไร นะครับอันนี้เรื่องของการตัดสินใจด้วยนะครับมือใหม่ อย่าเก่งเนอะอย่าเก่งถ้าเก่งแล้วมันจะสายไปสายมา แล้วก็อยู่กับเส้นเหลืองนั่นแหละไว้เลยชิดชิดไว้ เออ
จะเลี้ยวตรงต้นไม้ใหญ่นี่ใช่ไหม
ใช่ นั่นเนี่ยประมาณนี้แหละตรงไหนก็ได้ ก็เป็นลักษณะเราฝึกฝึกการเลี้ยวเข้าการยูเทิร์นการอะไรอย่างเงี้ยคล้ายๆกัน อีกอย่างหนึ่งสำคัญคือเรื่องจิตใจนี่แหละอ่า
ระวังรถมันหมดใช่ปะ
โอเค ขยับบ้างก็ได้นะฝั่งพวงมาลัยฝั่งขวาหมุนไปด้วย ไม่มีแล้วก็หมุนค่อนข้างเยอะ บางทีรถ ถนนอาจจะแคบก็ได้ไม่ต้องไปดูด้านหลังแล้วนะคืนพวงมาลัยให้ตรงก็พอคืนให้ตรงในเลนตัวเอง โอเคนะครับจากที่มุมมองอยู่ตอนนี้ถือว่าดีนะครับไม่เพี้ยนเลยนะครับใช้ได้มันอาจจะช้า นะครับแต่มันชัวร์แล้วก็ปลอดภัยแน่นอนนะครับ แล้วก็เอาไปปรับอีกนะทีเนี้ยในเมืองในอะไรอย่างเงี้ยเออถ้าเราทำได้อย่างนี้โอเคมันก็ใกล้เคียงที่ว่าเราคิดเองหมดนะครับสังเกตผมไม่มีการไปช่วยพวงมาลัยนะครับนั่นหมายถึงว่ามือใหม่นั้นทำได้ดีค่อนข้างดีนะครับ จิตใจก็อาจจะมีแบบเกรงว่างอะไรบ้างก็พยายามผมจะพูดอยู่เรื่อยๆแหละนะครับเพื่อให้เขาผ่อนคลายตัวเองลงบ้างนะครับวันนี้เราตรงเข้าไปในเมืองเลย